สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่มาโนดด้วยนะคะ แล้วก็แฟนด้วยนะคะ วันนี้นะคะมีโอกาสดีๆอีกแล้วนั่นเองนะคะ มาส่งมอบนะคะ Toyota Yaris Ativ นะคะ รถปี 2019 คันนี้นะคะ เลขไมล์ 25,000 กิโลต้องบอกเลยว่ากริบมากๆ แล้วก็สำคัญที่สุดเลยตัวนี้ยังมีwarranty ศูนย์อยู่ค่ะ เดี๋ยวมาคุยกับเจ้าของรถกันนะคะ พี่มาโนดรถสวยไหมคะ
อ๋อสวยครับผม
ต้องบอกเลยว่าพี่มาโนดเนี่ยเป็นแฟนเพจเราอย่างเหนียวแน่นนะคะต้องถามขอถามเลยว่าเพราะอะไรถึงตัดสินใจว่าเฮ้ยเราต้องมาซื้อรถที่โชว์รูมตี๋รถสวยคะ
ครับผม อ๋อเพราะมันมีประกันในระบบสัญญาไว้ที่ว่าเออเราเป็นอะไรอย่างเงี้ยมันก็ยังดูแลเราอยู่ภายใน1 ปีครับอืม
ในการรับประกันของเราเนาะไม่ชนไม่คว่ำไม่ตัดต่อ
ครับผม ครับผม
อันนี้ก็คือสร้างความมั่นใจให้กับพี่มาโนดเลยพี่มาโนดบอกเราติดตามมาเป็นปีอยู่เนาะ
ติดตามมาเป็นปีครับ
ดูมาเป็นปีเลย
ติดตามมานานมากตั้งแต่อยู่ไอ้ตลาดโรงเกลือแล้วครับ
เคสนี้เนี่ยซื้อคนเดียวเลยเนาะ
ซื้อคนเดียวครับผม
เอา พี่ผู้หญิงทำงานอยู่ WD นะคะ ซื้อคนเดียวไม่ใช้ผู้ค้ำเลยนะคะ วันนี้เนี่ยมาส่งมอบรถมีค่าใช้จ่ายไหมคะพี่
ไม่มีครับ
ไม่มีค่าใช้จ่ายแล้วก็ได้โปรโมชั่นส่วนลดไปอีก 20,000 บาทด้วย
20,000 บาทด้วยครับ
เพราะว่าเคสเนี้ยคือ choice พี่มาโนดมาต้องการผ่อนถูก
ครับผม
เดินเข้ามาบอกขอหารถแบบผ่อนไม่แพงมาก เพราะว่าอยากผ่อนแบบสบายกระเป๋า
ครับผม
เราก็เลยโอเคพี่หนูมีส่วนลด 20,000 พี่มาโนดบอกพี่ไม่เอาหรอกลดราคาไปเลย วันนี้ได้แล้วได้ลดราคาไป 20,000 บาทเลยใช่ไหมพี่
ครับผมเป็นส่วนลดของไอ้ราคารถครับผม
ราคาลดไปเลยนะคะสำหรับใครนะคะที่กำลังจะตัดสินใจนะคะ มาออกรถที่โชว์รูมตี๋รถสวยแบบพี่มาโนดและภรรยาแบบนี้นะคะ ก็คอมเมนต์เบอร์โทรเข้ามาพูดคุยกันเลยก็ได้นะคะ หรือจะโทรสอบถามพี่มาโนดนิดนึงก็ได้ว่าเตรียมตัวยังไงบ้างใช้เอกสารอะไรแล้วออกง่ายจริงไหมวันนี้มาส่งมอบรถไม่มีค่าใช้จ่ายจริงไหมนะคะ ขอเบอร์พี่มาโนดไว้นิดนึงค่ะ
0611451708ครับผม
ค่ะ ขอการันตีหนึ่งเสียงเลยค่ะ วันที่มายื่นเอกสารจองจัดรถมีค่าใช้จ่ายไหมคะ
ไม่มีครับ
ไม่มีเลย เพราะฉะนั้นวันนี้รับรถไม่มีค่าใช้จ่ายได้ส่วนลด 20,000 บาท โอ้พิเศษมากๆเลยค่ะ วันนี้ยังไงเดี๋ยวทรายกับพี่มาโนชขอตัวส่งมอบรถเพิ่มเติมก่อนนะคะ วันนี้บ๊ายบายค่ะ